ที่เผลอไปกดไอ้นั้นนะก็คือ เราก็จะถ่ายใหม่เอาขออภัยค่ะ ก็มาดูอะไรกันก็คือนี่เลย น่ารักฟุ้งฟิงมาก50 บาทนะคะอันนี้ก็คือนี่เลย อันต่อไปค่ะก็เป็นนี่เลยนะ ค่ะอันต่อไปค่ะเป็นนี่เลย สวยมากเลยอันเนี้ยเพราะอันนี้เป็นอันแรกๆที่เราทำเอ้ยไม่ใช่อันแรกสิ อันนี้หรอกที่เราทำอันแรกนะ ก็คือเหมือนกับว่าอันนี้มันช่องแคบมันก็เลยสโลว์ ที่เราพันอย่างนี้ก็เพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันออกนะ ค่ะก็มาดูอย่างต่อไปนะคือเอ้ยลืมนี่ ก็คือลืมเขย่าให้ดูนะเมื่อกี้ เรือเขย่าแล้วก็ไม่รู้สิ ขออภัยค่ะเพราะว่าความจำไม่ดีหน่อย ค่ะก็เป็นนี้เลยนะ เนี่ยไม่ใช่อันแรกที่เราทำหรอกอันสุดท้ายที่เราทำตั้งหากค่ะ เฮ้ยแต่รู้สึกว่าอันสุดท้ายที่เราทำก็คืออันเนี้ยค่ะเออใช่อันสุดท้ายที่เราทำ เริ่ม ค่ะก็น่ารักมาก ค่ะก็เป็นอันนี้ต่อไปนะก็คือน่ารักมาก โอ้ยน่ารักกุยลืม น่ารักฟุ้งฟิ้งมากอ่ะอันนี้5 บาทนะคะ ค่ะก็บ๊ายบาย